คลิปนี้ เราก็จะมาเก็บแมงจีนูนนี่นะจ๊ะ เอาไปป่นกันนะ เยอะเลยนะคะ เยอะเยอะ เยอะมากดูสินี่ ป่นป่น นี่ นู่นเต็มเลยข้างบน วันนะจนใบ ใบไม้ไม่มีเลย ลูกอันนี้คือลูกนอชินะคะ ลูกนอชิ ดู อ้าวมาขี้ใส่มือค่อยอีก นี่ ใครเห็นมั่ง ตัวเขาสวยเนาะ เต็มต้นเลย นี่ โอ้ย เก็บสะบอ ป่นสะบอ นี่ ตัวสวย โอ้ยโอ้ย มือแดง เมื่อวานจับแมงแคง โอ้ยเยี่ยวใส่มือค่อยแดงเลย เออเหมือนแมงแคงบ้านเรา <laughs> นี่นะคะ โอ้ยลวง นี่ เอาไปป่น ว่าไป นี่ เยอะเลย ได้ของกินอีกแล้ววันนี้ ป่นแมง กี้นูน โอ้ยเยอะเลย แต่สะออนเนาะ โอ้ย นี่นะจ๊ะ พอได้ป่นสีสวยเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาใส่ก่อนจะบินหนีละ เอาเอาเอาไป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  บิน ตกซ้ำ